ต่อมานะครับ การย้ายการขอย้ายสังกัดได้ไหมนะครับการขอย้ายสังกัดอปพร สามจุดหนึ่ง กรณีอปพรมีความประสงค์จะขอย้ายไปสังกัดศูนย์อปพรสังกัดใหม่ ให้ยื่นคำขอโอนย้ายต่อผู้อำนวยการศูนย์อปพรต้นสังกัดเดิม และให้ศูนย์อปพรต้นสังกัดเดิมดำเนินการดังนี้ วงเล็บหนึ่ง จัดทำหนังสือส่งตัวอปพรให้แก่ศูนย์อปพรต้นสังกัดใหม่นะครับทำหนังสือส่งตัว สอง บันทึกข้อมูลยกเลิกการใช้บัตรประจำตัวอปพรเดิมในทะเบียนควบคุมบัตรประจำตัวอปพร สาม มอบหนังสือส่งตัว พร้อมทั้งทะเบียนประวัติให้อปพรผู้นั้นเนี่ยถือใบรายงานตัวต่อผู้อำนวยการศูนย์อปพรสังกัดใหม่นะครับ ในข้อ สามจุดสอง ให้ศูนย์อปพรต้นสังกัดใหม่ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบหนังสือส่งตัว สอง บันทึกทะเบียนประวัติ สาม ออกบัตรประจำตัวให้ใหม่ และบันทึกข้อมูลในทะเบียนควบคุมบัตรประจำตัวอปพร สี่ ยกเลิกการใช้งานบัตรประจำตัวอปพรต้นสังกัดเดิม โดยเจาะรูบริเวณมุมบนซ้ายของบัตร บัตรเดิมนะครับ และก็คืนบัตรประจำตัวอปพรให้กับอปพร ตรงนี้เป็นขั้นตอนของศูนย์ใหม่นะครับ ตรงนี้คือการ ขอย้ายสังกัดอปพรนะครับ